สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ LisaWay นะครับ ก็มาเจอกับแอดกันหน่อยนะฮะ วันนี้พาไปเจอกับน้องมุกสาย support ที่คนรอลุ้นกันอยู่นะฮะ ก็ต้องบอกก่อนว่าที่นี่คืองานใหญ่งานโตเลยที่เราพูดเมาส์กันมาก่อนหน้านี้พักใหญ่แล้วเนาะกับงาน เอมมี่ awards นั่นเองนะครับนะ ซึ่งก็เคยพูดไปแล้วว่ามีทั้งคนออกแบบท่าเต้นใช่ไหม choreography เนาะแล้วก็มีทั้งในส่วนของ The White Lotus นั่นเองนะครับ ซึ่งนักแสดงเนี่ยของ The White Lotus เนี่ยก็มากันหนาแน่นเลยทีเดียวนะฮะนะเขาก็มาที่งานประกาศรางวัลแห่งนี้แหละ ซึ่งน้องลิสของเรานะครับหรือว่าน้องมุกเนี่ยก็เดินทางมา support ทุกคนด้วยนะครับเรียกได้ว่าได้ใจกันไปแบบเต็ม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 เลยนะฮะหลายๆคนก็บอกเลยว่าวันนี้แหมน้องสวยจริงๆนะครับมาในลุคแบบเรียบร้อยเรียบหรูดูแพงอีกแล้วนะฮะชุดนี้บอกเลยว่าโอ้โหวันนี้ปิดแบบปิดมิดชิดเลยแทบจะไม่เห็นตัวน้องอยู่แล้วนะครับนะก็เรียบร้อยมากๆนะหลายๆคนก็แบบชอบมากนะฮะชุดนี้คือแบบสวยจริงๆเนาะซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่ายอมใจลิซ่าจริงๆนะครับถึงแม้ว่าตัวน้องเองเนี่ยจะไม่ได้มีชื่อเข้าซิง <laughs> ชื่อเข้าชิงขออภัยนะครับเอาใหม่นะถึงแม้ว่าน้องจะไม่มีชื่อเข้าชิงเนี่ยน้องก็เดินทางมา support ทุกคนนะครับแล้วก็สิ่งที่ทุกคนกำลังคาดหวังกันแบบสุดๆเลยนะครับแอดเห็นมีคนเอารูปเก้าอี้มาลงให้ดูกันเดี๋ยวแอดขึ้นให้ดูนะรูปเก้าอี้แล้วก็มีในส่วนของหน้าของแต่ละคนต่างๆเนี่ยแล้วก็บอกว่าเอ๊ะไม่มีรูปน้องของเราเนี่ยจะเป็นยังไงซึ่งเท่าที่ตามข้อมูลเนี่ยก็คือรูปที่มีหน้าเก้าอี้เก้าอี้ที่มีหน้ารูปต่างๆเนี่ยจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าเข้าชิงเท่านั้นนะครับถึงจะมีเก้าอี้เนาะส่วนของลิซ่าของพวกเราเนี่ยไม่ได้เข้าชิงแต่ว่าก็ยังมีลุ้นที่2นะครับซึ่งก็เป็นตอนช่วงเวลาที่เดินนั่นเองนะฮะนะหลายๆคนก็หวังว่าจะได้เห็นน้องปรากฏตัวนะครับเดินซึ่งเราก็ต้องลุ้นว่าเราจะได้เห็นช็อตนั้นหรือเปล่านะครับนะซึ่งตอนนี้ก็หลายๆคนก็ตั้งตารอกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ที่แอดทำคลิปเนี่ยเวลาประมาณ6โมงนิดๆนะครับซึ่งตามเวลาที่เขาลงกำหนดเอาไว้เนี่ยตัวงานเนี่ยน่าจะเริ่มสตาร์ทประมาณ1ทุ่มตรงนะครับทุกคนนะแต่ว่าแอดยังไม่รู้ว่า rundown ของงานเนี่ยทุกอย่างจะไหลไปตอนกี่โมงอะไรประมาณยังไงนะครับนะอ่ะเดี๋ยวก็รอติดตามไปด้วยกันนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดมีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมแล้วก็ตัวงานเดินหน้าไปถึงจุดไหนลิซ่ามาตอนไหนอะไรยังไงปรากฏตัวยังไงเนี่ยแอดค่อยมาเล่าให้ฟังอีกหนึ่งทีนะครับนะอ่ะตอนนี้ก็อัปเดตกันประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแอดไปก่อนสวัสดีครับ